มาหรือยังเนาะ หันดีกว่า อิสอิสอิส เอ๊มุมนี้ ว่าทำไมขาวแท้ อุ้ยกล้องมัว <laughs> สวัสดีค่ะ ไม่มีใครเข้ามา <coughs> เสียงก็หายวันนี้นะ สวัสดีวันเสียงแหบค่ะ นั่งอยู่ริมสระ พูดคนเดียวอีกแล้ว ยังไม่มีใครเข้ามา เดี๋ยวขอเช็ดหน้ากล้องก่อนทำไงเนาะ เออเนาะ เอ่อ มองขึ้นไปข้างบน วันนี้มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวต้อยขอหมุนกล้องชึบเห็นบ่ สวยงามมาก วันนี้คือวันเสียงแหบนะคะ อืม อุ้ยทำไมมันมัวแท้เนาะ ตายแล้วแบบนี้ขอประทานอภัยนะคะ กล้องมัวค่ะ นั่นเอาเอาฝั่งนี้ก็ได้เห็นบ่ มองขึ้นไปข้างบน แล้วซุมเจ้าจะเห็น เห็นบ่คะ เห็นฝั่งโน้นอะอืม เห็นอย่างนอ หันไหม ชัดบอ อ่ะโน่นนะคะ จะปีนขึ้นไป ก็มานั่งอยู่ริมสระ แล้วก็มองดูปลา ตรงนั้นปลาค่อยตาย ว่าจะดูดน้ำล้างสระอยู่ใครเข้ามาทักทายแน่จ้า <coughs> เสียงกระหาย เฮ้พี่แป้ง พี่แป้งสวัสดีค่ะ พี่แป้ง พี่แป้งคนสวย <coughs> วันนี้คอแหบนะคะ แต่ว่าดันดันขอบคุณมากค่ะพี่แป้ง ต้อยจะมา กิน เอามา มาเอากล้วย <laughs> ให้สามี ดูอะเห็นไหมคะ มันซูมได้บอแป๊บหนึ่งเนาะ อุ้ยซูมได้นะน่ะ ต้อยอยากขึ้นไปตรงนั้นน่ะ แล้วจะเอากล้วยลงมา ปกติเขาต้องบัก บักต้นมันเนาะพี่เนาะ แล้วทีเนี้ยต้อยไม่อยากบักมัน เพราะว่ามันอยู่ใกล้สายไฟ เอาไงดีเนาะก็เลยว่าสิขึ้นไปน่ะ เดี๋ยว ต้อยจะตั้งกล้องใหม่แล้วต้อยก็จะขึ้นไป ถ้าเกิดไฟช็อตหรือเป็นอะไรก็ช่วยเป็นพยานให้ด้วยนะคะ อยู่สูง <laughs> แม่นจ้ะพี่ เพิ่งเห็นน่ะ มานั่งให้อาหารปลาแล้ว หนูมานั่งให้อาหารปลาแล้วหนูเห็นกล้วยมันสุกอะ พูน่า เอาไม่เห็นอีก นี่ เห็นไหมคะ นี่ สิขึ้นแนวใดล่ะบัดนี้ <laughs> พี่แป้งทานข้าวยังคะ ต้อยว่าจะออกไปข้างนอกไปหาซื้อกับข้าวอยู่ สิขึ้นแนวใด เดี๋ยวต้อยขึ้นไปเอากล้วยก่อนนะคะ มันก็ไม่ได้ง่ายเด้อค่ะ <coughs> พอดีรอสามีแต่งตัว เออ ต้อยจะขึ้นมองนี่บอก เบิ่งเอานะ สวนของค่อย มีน้ำมีอะไรนะ ขึ้นยังไง ไปดูข้างหลังก่อน ข้างหลังก็ สิขึ้นได้บ่ กล้วยสุกอะ เดี๋ยวมาทักทายก่อน อุ๊ปส์ทักทายว่ามีใคร ถ้าเกิดว่าตกลงมาก็ช่วยเป็นพยานให้ด้วยนะคะ ว่า <laughs> ว่า มันมันเซ้ง เพิ่งกลับมาจากข้างนอก อ๋อ พี่ออกไปซื้อกับข้าวเหรอคะพี่ ที่จีนกี่โมงแล้วอะสรุปว่าขึ้นข้างหลังไม่ได้ค่ะพี่ หนูต้องมาขึ้นข้างหน้า แต่กลัวกลัวสายไฟ สิขึ้นแล้วเด้อ นี่ โอ้ย มีมีดละ มันสิหักบ่นี่ ดอกไม้หนูก็สวยเลยลีลาอีกจะขึ้นก็ยังลีลาทำใจอยู่อะค่ะตอนนี้ มา มันขึ้นมีที่ขึ้น ไว้มีสิสับหัว เฮีย ไว้ ขึ้นได้แล้วจ้า ขึ้นมาก็ ถ้าไฟช็อตก็ <laughs> โอ้ย ได้แล้วค่ะ เอาไงต่อ ชชัดก่อนเป็นลิง อืม อืม เรียบร้อย ห่วย อ๋อ มันค้ำอยู่กับสายอันนี้ พี่ไม่ได้ทักทายนะคะพี่ โอ้ยสายไฟเต็มเลยอ่ะ เอ้า มดส้ม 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 เอ้า Ouch shoot มันสิตกเพราะมันมดส้มนี่แหละ เว้ย
Gonna be a funny video.
Ow ant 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 on my body full with ants. โอ้ยหังมันอยู่ใสเนาะนี่ พูดนะไปตามหังมัน บุย เนี่ยหังมาส้ม โอ้ย คักขนาดแบบนี้ Ant here just near me. โอ้ย Don't laugh. I try to take banana. โอ้ย ตายแล้วแบบนี้มดส้มครอบครัว อืม มดส้ม โอ้ย เออ เดี๋ยวมาอื่นสิมาทางนี่ เจ็บค่ะ เอาลงไปให้ปลากิน มดส้ม โอ้ยตายแล้วหัวหัวยุ่งเหยิงหมดละ ไหวไหวไหว สิขึ้นเอาได้แบบนี้ ฮ้อนตีนกับปะนั้น อ้าว ฮ้อนตีนค่ะ ใส่ไฟ เย่ สามีกันนั่งหัวอยู่แต่บนบ้านคุณนะ กล้วยค่ะ Yes. โอ้ย
The monkey? Oh, you're there.
Oh my god. I got it. It's hot. <sighs> Oops. เออ ได้มาแล้วอันหนึ่งนะคะ เอาไว้นี่ก่อน ที่รัก you wanna be in a movie with me? <laughs> ฝัน เอาก้อย เอ๊ะเผื่อพอมาแต่ซิเลอร์ บอกแม่เด็ บอก โอ้ Yes. อ่ะ One two be careful not on your shirt.
Thank you.
ไปไกลๆ มันจะโดนเสื้อป้า Be careful.
Bye. Bye, Kakai. Nelis, not in front of the camera.
มดส้ม
Koi.
Yeah.
Nelis is looking at you.
Nelas. Hello baby.
In front? No, no, no. Oh.
Nelas okay.
Yeah, he touched the camera.
ได้ยินแต่เสียงนะคะผัวกะ
Come on, Neil.
เออ โอ้ยแตกกล้วยแตก จ้ะ ได้แล้วจ้า เฮ้ยกล้วยซุป เอามา เยี่ยม อ่ะ พอแล้วค่ะ มื้อนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละ นี่ เรียบร้อยค่ะเอาไว้ตอนนี้เดี๋ยวมันก็สุก จะลงยังไงทีนี้นะ เออ เฮ้ มันสิลงแนวใดแบบนี้ ยายลงไม่ได้ เยียบ เอากล้วยมาฝาก จ้า เฮ้ถึงแล้วไปล้างมือก่อน เมื่อยเลยค่ะ เออ เย้ ได้เวลามาคุยแล้ว สิมีพายุอยู่บ่คะรอดตายมาแล้วค่ะ ไม่ตายแล้ว เอามาแล้วค่ะไปใส่มันละ พี่คะ คุณพี่คะ เออ เฮ้ย ไม่มีใครอยู่ด้วย มาแล้วจ้า โอเค สั่นเลยค่ะหนึ่งโอ้ขอบคุณค่ะที่ยังอยู่พี่แป้ง เฮ้รอดมาได้มดส้มเต็มเลยค่ะจะให้ดูตรงนั้นน่ะ มันจะมีรังมดส้มอยู่ มันกัดโอ้ยสะแมงตก ตกลงมานี่กะ ผัวก็ไปหาเมียใหม่แล้วเนาะ โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อน หันทางไหนล่ะมันนี่โอ้ยเนาะเหงื่อเต็มตัวเลยค่ะ หันทางไหนล่ะมันนี่ หันทางนี้แล้วเนาะ รอดแล้วค่ะ ตรงนั้นยังไม่ไปเก็บ แม่บ้านก็ไม่มา ร้อนค่ะถามว่าร้อนไหมร้อนโคตรเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระต๊อบเนาะ จุ๊บจุ๊บขอบคุณค่ะพี่ <laughs> ดูหน้า เดี๋ยว วันนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้วค่ะ คิดว่าตอนแรกว่าจะออกเหงื่อเต็ม พี่แป้งทำอะไรอยู่คะพี่ ทานข้าวแล้วบอก ที่ปักกิ่งเขาเร็วกว่าเมืองไทย พี่เดชไปไหนมา เอ้า เอ้า พี่เดชบอพี่เดชแอบอยู่บอพี่เดช วันนี้วันพฤหัส วันนี้วันพฤหัสค่ะ ต้อยถอยก่อน หามุมก่อน ตรงนั้นนะคะ ก็คือข้างบน คุยกันไม่รู้จะคุยอะไรกัน Yeah yes yes พี่แป้ง พี่จะกลับเมืองไทยวันไหนพี่ ยูยูยูไอช็อตเด็ด เมื่อกี้เกือบสิเจอช็อตเด็ดแล้วเนาะสแมงตกต้นไม้นี่มดกัด เจ็บเลยค่ะ ทั้งหัว สามีไม่เคยขึ้นต้นไม้นะคะ ถ้าอยากกินอะไรก็ใช้ให้เมียนี่แหละค่ะขึ้น อ๋อมาเที่ยวสงกรานต์เหรอพี่ พี่แป้งจะมาเที่ยวสงกรานต์บอเอาดูท่านั่งดุยเอาดิปล่อยมือได้แล้ว โอ้ย ร้อนค่ะพี่ ขนาดตอนนี้ยังร้อนเลย สงกรานต์จะร้อนขนาดไหน ร้อนมากโอเค หันใหม่ หันใหม่ ต้นข่า บื้ยบ่แม่นอ้าย หน้าข่อยเหลืองๆแถวะมันคือต้น ไม่รู้เหมือนกัน ต้นข่าบ่ไอ้กินได้บ่ต้นอะไร ไม่รู้ อันนั้นต้นชิงช้าสวรรค์เดินหนึ่ง ว้าว โอ้มีคนติดตามเยอะแล้วค่ะแสจุมาเห็นไหมคะต้นอันนี้เขาเรียกว่า บันไดสวรรค์ นี่ อันนี้ก็ต้น ต้นอะไรเนาะไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่าลงมาแล้วยังร้อนอยู่ นะคะ โอ้หายไปแล้ว ไอช็อตเด็ดรอดูอยู่ใช่ไหมคะพี่ อันนี้นะบอก <laughs> โอ้ยคงไม่ได้ใส่หรอกค่ะว่ายนงว่ายน้ำ บ้านอยู่บ้านนอกอะจะใส่ก็มันไม่คือเฮ้ยทำไมหน้าค่อยมันแดงแดงถอยค่ะ ไม่ฝั่งนี้หน้าไม่แดงหน้าดำเลย เออ ฝั่งนี้หน้าดำ ชอบค่ะ เออ พี่แป้ง คนจีนเขาชอบผิวแทนหรือเปล่าหืมคนจีนเขาชอบผิวแทนไหมแมนบอกบ้านพี่อยู่จังหวัดอะไรอะพี่อยู่เมืองไหนอิชอบเหรอ ชอบสีแทนเหรอคนจีนอะแฟนต้นเนี่ยชอบสีแทนแต่ว่าต้นไม่อยากไปตากแดด อยู่มุกดาหารจ้าอยู่คำชะอี ก็พูดพูดไทยไงคะต้อยออกไม่แล้วพี่อยู่จังหวัดอะไร พี่แป้งอยู่ปักกิ่งอะอยู่เมืองไทยนะพี่ ไม่ใช่จังหวัดปักกิ่ง หรือว่าพี่อยู่ปักกิ่งเมืองไทยพี่อยู่จังหวัดอะไร โอ้อ๋อใช่ที่เป็นคนใต้แรงใต้ไหมพัทลุงเนาะพี่หนูเหนื่อยนะร้อนด้วยตอนนี้นะ ยืดซะหน่อย มาปรับใหม่ นี่ได้บรรยากาศเห็นไหมฝาบ้านสังกะสี ชอบ ไลฟ์สองจ้าโอ้ขอบคุณมากค่ะพี่แป้ง ไอเด็ดด้วยใช่ไหม ร้อน จังหวัดอะไรเนาะเหนือสุดเชียงรายบ่คะ น่าจะใช่เนาะเชียงราย <laughs> เราคุยกันอยู่แค่นี้นะ อยู่บ้านเรา ทำอะไรเนาะเมื่อกี้เนี่ยมดส้มกัด เดี๋ยวเธอให้รังมันใหญ่กว่านี้ก่อน พี่เด็ดอยู่เชียงราย ถ้า มันเป็นรังใหญ่อะต้อยจะไปแย่ไข่มดแดงมีคลิปวิดีโอไปแย่ไข่มดแดงด้วยแต่มดส้มมันกัด ก็เลยยังไม่ได้ ปุ๋ย เชียงราย <laughs> อยู่ใกล้พัทลุง เหนือกับใต้แล้วเนาะ อ้าว baby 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 มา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 นี่ มานี่ baby มาเร็วๆ มาเร็วๆครับ บ้านรกค่ะมานี่ baby มาสวัสดีก่อนเร็วๆมีแต่หมาค่ะตอนนี้นะอยู่กับหมาเดี๋ยว หมาหิวข้าวมันมาขอกินข้าว เดี๋ยวต้อยจะต้องไปเอาข้าวให้หมาก่อนนะคะพี่ๆทุกคน เดี๋ยวยังไงค่อยมา เชียงรายปักกิ่ง อ๋อ เฮ้ยเบบี้ มาลูกมา มานี่ เร็วๆโอ้หมามีมารยาทเพราะว่าที่ตรงนี้เขาห้ามหมาเข้ามานั่งมันก็เลยไม่ยอมเข้ามา เนาะ โอเคถ้างั้นก็สิไปแล้วเดือจะเด้อไปให้อาหารหมาก่อนเดี๋ยวหมามาสิร้องไห้ เนาะเบบี้ <laughs> หมามีมารยาทหมาใครนะ ทำไมแบบแดดมันดีดีร้อนเลยค่ะปักกิ่งร้อนไหมพี่แป้ง เมืองไทยร้อนมาก ให้ดูต้นไม้ นี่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 โอ้โหแบบแดดดีมาก ต้อยมาใหม่ ที่ไหนคะสิบองศา สิบองศา เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวแวะไปบ้านพี่แป้งดีกว่าพี่แป้งจะไลฟ์กี่โมงต้อยจะไปแล้วค่ะร้อนค่ะ เนี่ยแถวนี้ปักกิ่ง ต้องเก็บบ้านละ นั่น ไปแล้วนะคะพี่ๆบ่ายโมงอ๋อโอเคค่ะถ้าไม่ได้ออกไปไหนเดี๋ยวแวะไปหานะคะ บ๊ายบายค่ะพี่บ๊ายบายสวัสดีค่ะ พี่ติงตองนะอืม <laughs> บ๊ายบายค่ะปิดก่อน